ร่วมสร้างสรรค์โดยโอวัลติน ไฮ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
ช่วงเชฟน้อยสร้างสรรค์มาแล้วค่ะ
เย้ แล้ววันนี้น้องซันนี่จะสร้างสรรค์เมนูแบบไหนดีคะ
ชานมไข่มุกค่ะ
ซันนี่จะทำเป็นสาคูแคนตาลูปแบบใส่ถ้วยชานมไข่มุก พี่เซว่าเจ๋งมากเลยค่ะ และส่วนของพี่เซจะทำเป็นแก้วยาวๆอย่างนี้ดีไหมคะซันนี่ว่า
ดีค่ะ
สวยไหมโอเค งั้นเรามาลองตกแต่งกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสาคูของซันนี่จะใส่แคนตาลูปก่อนไหมคะ
สาคู
ซันนี่จะใส่สาคูก่อนนะ โอเค
เหนียวมาก ซันนี่ใส่แคนตาลูเยอะเยอะ
<laughs> พี่เซว่าถ้าสมมติน้องๆทางบ้านชอบก็อาจจะเอาสาคูสลับกับแคนตาลูปให้มันมีสีหลายๆสีสลับกันไปอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่
และเพื่อเพิ่มความน่าทานพี่เซก็มีนี่ค่ะมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวใส่ลงไปเพิ่มความหอมแล้วก็ความเข้มข้นในสาคูมากขึ้นด้วยค่ะตอนนี้ลองชิมมะพร้าวอ่อนไหม เคยชิมไหม
ไม่เคย
หยิบดูชิมดูอร่อยไหม ชอบไหมคะ
ชอบ
แล้วถ้าน้องๆทางบ้านอยากจะตกแต่งใส่เป็นผลไม้หรือเยลลี่อย่างอื่นเป็นท็อปปิ้งก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วก็ใส่กะทิเยอะๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราจะใส่หลอดได้ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้
ไหนลองเสียบหลอดลงไปดูซิใส่ได้ไหม นี่
พอแล้ว
โอเคแล้วก็ใส่ราดกะทิเลย เวลาตักชนิดก็ตักข้างบนนะคะ ตักให้มันเป็นหัวหัวมันตรงนี้อย่างนี้
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมทำเมนูสาคูแคนตาลูปไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกตกแต่งได้หลายแบบด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมลองทำดูนะคะ พี่ใจขอใส่สาระแหน่ลงไปนิดนึง นี่ โอเค
มาสนุกคิดสนุกปรุงไปกับซันนี่ใหม่ทุกวันอังคารนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้เวลา 16:30 น.เชฟน้อยพิตต้าจะมีเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะส่วนวันนี้เราสองคนขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ มาชิมกันดีกว่า
เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลาลา
เมนูหน้าพบกับพิตต้ากับอาหารแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะเป็นเมนูอะไรและดีแค่ไหนติดตามพรุ่งนี้นะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ